สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นปืน เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ เป็นปืนสัญชาติเยอรมันนะฮะ
Headshot.
ปืนประเทศเยอรมันนั่นเองฮะ
Double kill.
ก็มาดูกันนะว่า
Headshot.
มันจะดีขนาดไหนนะครับจริงๆปืนเนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับแต่ว่า
Chain headshot.
ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับในเกม พี บี นะครับแต่ว่าถ้าในกองทัพก็มีประจำการกันหลายๆประเทศแล้วนะครับ ที่ใช้ประจำการอยู่อย่างเยอรมันนะครับที่มาแทนที่ด้วย จี สามสิบหก นะครับแล้วก็อเมริกานะครับที่มาแทนที่ด้วย
Chain headshot.
เอ็มสี่ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับจริงๆมันมีรุ่น เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ด้วยนะครับแต่ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด จะเป็น ไรเฟิลจู่โจมที่ใช้ลูกกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง นะฮะลูกจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะใช้ลูก ห้าจุดห้าหก นะครับ เป็นลูกนาโต้นะฮะก็คือลูกไซส์เดียวกับ เอ็ม สิบหก หรือ เอ็ม สี่ หรือ ทาโวนั่นเองนะลูกไซส์เดียวกัน ตอนนี้ปืนให้ความแรงมาที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แรงกว่า เอส ซี นิดนึงนะฮะหนึ่งหน่วย ใส่จุกเก็บเสียงนะครับ เวลายิงเพลินอยู่นะปืนเนี้ย มันได้ยินเสียงปอกกระสุนนะ
Chain killer.
เห็นไหม
Helmet protection.
มันได้ยินเสียงปอกกระสุน ใครยิงหัวกูวะ ดีนะหัวไม่แตก ตัวนี้เป็นตัวย้อมสีนะครับตัวสีทองให้กระสุนมาด้วยกัน สี่สิบห้า นัดนะ ก็ผมก็เอามาซัดระยะไกลเหมือนเดิมนะครับปืนนี้จะเหมาะกับระยะไกลมากกว่านะครับ ระยะใกล้อาจไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมีตัวถาวรด้วยนะครับแต่ว่า มันเป็นตัวของ Battle Pass นะครับผมเคยเล่นให้ดูคลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับ
Headshot.
ตัวนี้เป็นตัวย้อมสี
Chain stopper.
แรงอยู่นะเวลายิงรู้สึกว่ามันมันมันก็แรงของมันอยู่อะ ถึงเสียงมันจะไม่แรงก็ มันจริงๆมันมีรุ่นแบบไม่ใส่จุกเก็บเสียงด้วยนะครับ เสียงซอมบี้นะวะ เฮ้ย
Headshot.
เสียงลูกซองซอมบี้ตรงไหนวะ
Chain headshot.
แตกไปน้อง ข้างล่าง
Chain killer.
ระยะไกลเหมาะมาก เลเซอร์ปิดเปิดได้นะครับ กล้อง scope เล็งจะไม่เหมือนปืนอื่นๆนะฮะตัวนี้
Headshot. Chain headshot.
อืม
Chain headshot.
สุดยอด แม่นมาก แม่นอีหลี
Chain killer.
เออ ยิงทะลุผ้ายังตายนะฮะ
Headshot.
แต่ มา ไหนว่า ล่างเฮ้ย
Chain headshot.
เล็งกูเหรอน้อง เฮ้ย อะไรล่ะพี่ฮะ
Chain headshot.
ขวา ล่าง
Helmet protection.
โอ้ย คว่ำเลยรู้สึกจะโดนมันลุมล่อ ดีนะครับ ดีมากๆนะ แต่คนเหมือนคนคงไม่ค่อยถนัดกันแหละ
Headshot.
บาเลต
Chain headshot.
เออเกือบไปกู
Headshot.
เติมเลือดก่อน เติมลูกด้วย
Chain headshot.
เสียงชักปืนแม่งดังดีว่ะ ฮะ เสียงดึงคันลังอะนะ เสียงดึงคันลังแม่งเท่ดีว่ะ เออ อะไรอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่ามันโปรแล้วแหละไอ้สามบั้งอะ
Headshot.
ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดตายสองอะดูด้วยนะ ดูดูดูแม่งแตกกันรัวๆเลย
Double kill.
ของแท้โปรก็จะกี่ปีกี่ปีก็ยังมีโปรเหมือนเดิมนะครับ
Triple kill.
เกมนี้ไม่เคยผิดหวังนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ที่เกมหรอก มันอยู่ที่สันดานคนนะ
Headshot.
ในการเล่น
Chain headshot.
ซอมบี้ ซอมบี้เจ็บแล้วนะ
Chain headshot.
เฮ้ย เกือบไปกู รีโหลด มาดิ
Chain killer.
แหม ยืนท้าทายอำนาจมืดกูมากนะ เฮ้ย โอ้โห สไน โปรมันใช้สไนแล้วว่ะ มาดูกันนะครับ ระหว่างผมกับโปรใครจะเหนือกว่ากันนะ ไอ้เหี้ยโปรเหนือกว่า <laughs> เราต้องรีบหวดมันก่อนนะฮะ ถ้าเราไม่หวดมันมันจะหวดเรานะ เห็นไหมเราผมหวดมันหัวแตกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย สอยกูปิวเลย ทำไม เฮ้ยอันตรายวะ นั่นไงโผล่แวบเดียวเองแตกเลย รู้สึกว่าเราจะเสียท่าให้โปรซะแล้วนะผมไม่จริงๆผมเล่นมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเจอนะโปรอะ แทบไม่เจอเลย
Helmet protection.
แตกไปน้องเดี๋ยวผมให้ธนูมันกินลูกหนึ่งนะ ไม่มีใครมายิงฟรีเลยดอกนะ ไปไหนแล้ววะนี่มีเติมเลือดเอาดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเวอร์ปะมึงคิดว่าเวอร์ไหม ลูกซองระยะนั้นน่ะแล้วแม่งยิงแบบ แตกไปน้อง ตอนนี้สูสีกันแล้วโปรแม่งตีตื้นมาแล้ว
Helmet protection. Chain headshot.
อะไรวะสไนไม้เหรอมึงเอาสไนไม้ยิงกูเหรอ แหมทำมันยิงทีเผลอคิดว่ากูไม่รู้ไง ฮะฮะ
Chain headshot.
Reload ข้างบนสองวะ ข้างบนมีตัวตึงสองตัว มาดิ โอ้ยอะไรเยอะแยะวะ เสร็จสไนไม้อีกกู โดนมันแซงแล้วอะ
Headshot. Chain headshot.
เอื้อ อะไรวะ เอามาเร็ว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  สู้เขา แม่งขึ้นบ้านกูแล้วมั้งเนี่ย แม่ อืม เผด็จศึกก่อนตัวขึ้นบ้าน แตกไป
Headshot.
เอาดิ ระยะไกลเหมาะมากนะฮะปืนนี้
Chain headshot.
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยอะไร ถ้าเป็นแอคโชว์พก
Headshot.
เฮ้ยเหี้ยลูกหมด แต่มันเจ็บแล้วแน่นอน โปรมันหลุดไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยโปรหลุดแล้วโอกาสชนะมาแล้วแต่เวลาก็เหลือน้อยเต็มที
Headshot. Helmet protection.
สวยกูหน้าหลุดแต่มึงหัวแตก
Triple kill.
ล่วง ล่างมา ไหนอีก ปืนนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะรู้สึกมันเดินช้าๆคนไม่เล่นเพราะมันเดินช้าเปล่าวะ ลูกหมดรอแป๊บ เอ้ย ยิงยากว่ะ
Headshot.
นายเฮ่ headshot แพ้มันอยู่ดีอะ
Headshot.
เดี๋ยวผมไปเก็บตัวขึ้นฐานก่อน เฮ้ย
Chain headshot.
แตกหนึ่ง เรียบร้อยไอ้เหี้ยซอมบี้เอ้าเด็ดหัวแม่งเลยซอมบี้อะมึง
Chain headshot.
เอาดิ เฮ้ยมันขึ้นข้างบนกันเยอะว่ะ
Chain headshot.
ตายกันปะวะ สูสีกันมากเลยอะ จะแพ้หรือจะชนะมาเรามาดูกันไอสัตว์ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด นะฮะตัวนั้น เฮ้ยมันนำมาแล้วไอ้น้อง เดี๋ยวผมไปแมทคิวมันก่อนจะได้นำมัน บึ้ม ไปไหนกันหมดวะ แม่งขึ้นบ้านหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
Headshot.
เหมือนจะแพ้นะครับแต่ก็คงแพ้แหละ
Helmet protection. Chain stopper.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสมอไอ้น้องไม่แพ้ <laughs>